อะโวคาโดช่วยลดน้ำหนักได้จริง ผิวสวย หน้าใส หุ่นดี ลดได้ทันที หนึ่ง เดือน ห้า กิโล เพียงรับประทานอย่างถูกต้องดังต่อไปนี้ครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ วิธีการลดน้ำหนักด้วยอะโวคาโดให้เห็นผลไว และทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส รูปร่างกระชับลดได้ ห้า กิโล เล่นไม่ยากครับ เพียงแค่คุณนั้นรับประทานอะโวคาโดอย่างถูกต้อง เพียงแค่รับประทานเป็นมื้อเที่ยงครึ่งลูก และมื้อเย็นอีกครึ่งลูกกับโยเกิร์ตเพียงเท่านั้น ก่อนรับประทานอาหารจริง เพียงเท่านี้ หนึ่ง เดือนก็ลดน้ำหนักได้เยอะแยะมากมายแล้วครับ ถึง ห้า กิโลกันเลยทีเดียว ไม่ต้องอดอาหารกันเลย และนอกจากนี้คุณยังจะได้รับประโยชน์ในการดูแลสุขภาพจากอะโวคาโดอีกด้วย ดังต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็น มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวทำให้คุณอิ่มนานมากยิ่งขึ้น อุดมไปด้วยวิตามินที่สูงมากสามารถช่วยบำรุงผิวพรรณและเซลล์ในร่างกายได้ มีแร่ธาตุที่สำคัญเหมาะสำหรับผู้ที่ออกกำลังกายและต้องการดูแลสุขภาพโดยตรง ช่วยแก้ไขระบบการย่อยการรับประทานอาหารและทางด้านระบบการขับถ่าย มีประโยชน์ทางอ้อมในการช่วยบำรุงระบบประสาทและสมองให้ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น มีส่วนช่วยบำรุงเล็บ เส้นผมและฟันของคุณให้แข็งแรงยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ เห็นไหมครับว่าการรับประทานอะโวคาโดอย่างถูกวิธีมีประโยชน์เพียงใด ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับทุกท่าน และพบกันใหม่ สวัสดีครับ